สวัสดีครับน้องวินเนอร์ไดมอนด์คร
สัวัสดีครับ
บ มาทำอะไรครับ
มาเก็บมะนาวครับ
ช่วยแม่เก็บมะนาวเหรอลูกเอาแล้วจะเก็บมะนาวไปทำอะไรนี่สองคนเนี่ย
ใช่ครับ โซดามะนาวแดงซ่าครับ
แดงซ่ามะนาวโซ
โซดา
ดาโอ้ยอย่ามาเอาเก็บเลยครับถ้างั้นเก็บเลย เก็บช่วยแม่เลย เอาใส่ถาดไว้ลูกเก็บใส่ถาดไว้ครับไปเก็บเลยครับ อยากได้ลูกไหนเดินไปเลยน้องเวียน ได้ลูกไหนลูกลูกโตๆเก็บได้เลยครับสองมือลูกมันถึงจะ พี่ม่อนก็ช่วยน้องเก็บลูกเดินไปทางโน้นสิลูกมันมีลูกโตๆเยอะแยะเลยพี่ม่อน ใครอยากกินลูกไหนน้องเวียน กินลูกไหนลูก เก็บเลยครับ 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 นั่นแหละ วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ แดงซ่ามะนาวโซดาเอาน้องวินน้องม่อนมะนาวมันมีวิตามินอะไรลูก
วิตามินซีครับ
มันมีวิตามินซีพี่ม่อนขยับเข้ามาแม่ไม่เห็นลูกขยับเข้ามามันมีวิตามินซีเก็บมะนาวต่อลูกเก็บมะนาวต่อดูซิมันยังไม่พอหรอกลูกเท่านี้ นะครับแดงซ่ามะนาวโซดามันมีวิตามินซีมันช่วยอะไรเนาะ
มันช่วยทำให้เรา สายตาดีไม่เป็นโรคเป็นหวัดครับ
ไม่เป็นหวัดเพราะว่าช่วงนี้ยังมีโรคระบาดคือโรคอะไรนะน้องวี
โควิด-19
เราก็ออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วก็กินของที่เราปลูกเพราะว่ามะนาวมันก็มีวิตามินซีสูงนะครับ โอเคพอหรือยังลูกมาดูซิมาดูซิลูกพอหรือยังเดินเข้ามาดูที่ถาดสิลูกเข้ามาลูกเข้ามาลูกเข้ามาในกล้องลูกโอเค พอหรือยังลูกยกถาดขึ้นสิพี่ม่อนยกถาดโชว์หน่อยครับโอ้วันนี้เก็บมะนาวได้เยอะเลยโอเควันนี้เราจะไปทำมะนาวโซดานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีกรอบนะคะวินเนอร์ไดมอนด์วันนี้จะให้แม่ทำอะไรให้ทานนะให้ดื่มนะ
โซดา
แดงซ่ามะนาวโซดานะคะกลับมาเบิ่งวิธีนะคะพี่น้องว่าแดงซ่ามะนาวโซดามีอย่างเอาวินเนอร์มาดูลูกมาดูอ้าวอันดับแรกเรามีอะไรลูกเนี่ย
มะนาวโซดาครับ มะนาวครับ
มีมะนาวนะคะส่วนสวนนกนาพาแซบนะคะกะซิมีบักนาว ไหลเมล็ดนะคะบักนาวไหลเมล็ดนะคะพี่น้องมันจะหอมอีหลีเด้อค่ะมันจะหอมมันจะทรงกลิ่นมันเหมาะกับการเฮ็ดลาบแล้วก็เฮ็ด พวกน้ำหวานต่างๆนะคะพี่น้องกลิ่นเธอจะหอมหอมก็บีบออกมาก่อนนะลูกบีบไว้ก่อนนะลูกเนาะจะเอาเท่าไหร่ลูก หนูจะเอาเท่าไหร่บีบช่วยแม่เลยเร็วๆบีบครับ เอาพี่นอนมาพี่ม่อนช่วยกันลูกพี่ม่อนช่วยกันเอาแก้วใบเดียวนี่แหละลูกบีบมะนาวมาก่อนลูกแก้วใบเดียวนะคะบีบลงไปลูก
แก้ม นี่ของ
ช่วยกันเวลาบีบนะลูกบีบให้มัน ให้เปลือกมันมีน้ำออกมาด้วยมันจะได้หอมพี่ม่อนเนี่ยมาลงนี่ใกล้ใบเดียวเนี่ยลูกเอาใบนี้ก็ได้ลูกเอาลง พี่ม่อนจะเอากี่ชิ้น เอาออกมาสิลูกไม่เป็นไรค่ะ
หนึ่ง
กำจับเป็นแรงสิลูกบีบมะนาว
อันนี้น่ะอันนี้
อ๋อเนื้อเท่านี้เหรอลูกเนื้อเท่านี้พอเหรอ
ใช่
อ้าวต่อไปนะคะ แม่ก็สิเอาน้ำหวานนะคะ น้ำหวานมาเทใส่แก้วนี้นะคะ ละลายน้ำหวานให้เข้ากับโซดาก่อน ทำพอสองแก้วก็พอ น้ำหวานนะคะ ต่อไปใส่อะไรลูกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
โซดา
โซดา โซดาเพิ่มความซ่าของน้ำ ทำให้น้ำอร่อยกว่าเดิม น่าดื่มกว่าเดิม สดชื่น วินเนอร์ไดมอนด์เคย อ๋อ ไม่เป็นไรลูก นะคะ
ฝา
เทลงไปนะคะ วินเนอร์มาทางนี้ลูก เทลงไปอย่างนี้นะคะ ให้มันซ่าขึ้นมานะคะพี่น้อง น่าทานไหมลูก สีสันสดใส น่าทานไหม
น่าทานครับ
โอเคนะคะ ใส่เท่านี้ก็พอนะคะ ต่อไปนะคะ อ้าว มาทางนี้ หนุ่มๆ มาทางนี้ลูก หนุ่มๆ มาเอาน้ำแข็งลูก พี่ม่อน พี่น้องวินจะเอากี่ก้อนลูกน้ำแข็ง
เอาสองก้อนครับ
เอาสองก้อน
เอาเหมือนเดิมครับ
ถือไปทางโน้นลูก ถือไปทางโน้น น้องวินละลูก น้องวินมาทางนี้ลูก
สองก้อนครับ
สองก้อนแล้วลูก ก้อนนะคะ พี่น้องสิใส่หลายก้อนก็ได้เด้อค่ะ เพื่อความเย็น อันลูกเพิ่นมักสองก้อน มาทางพี้ลูก มาทางพี้ อ้อมมาด้านนี้ลูก มาด้านนี้มา เดี๋ยวแม่จะเทให้นะคะ อันนี้มะนาววินเนอร์อยู่ไหนนี่ มะนาวอยู่ในแก้วใบนี้ใช่ไหมลูก ในแก้วใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ถ้างั้นคุณแม่จะเทลงตรงนี้นะ โอ้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปใหม่นะคะ อันนี้ของพี่ม่อนใส่มะนาวลงไปแล้วใช่ไหมลูกในใบนี้
ใช่ครับ ใบนี้ครับ
ในใบนี้เหรอ ของไดมอนด์ใบนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
อ้าว เราก็เติมโซดาลงไปอีกเนาะ เมื่อกี้แม่ใส่นิดเดียวเพื่อผสมให้น้ำกับน้ำหวานมันเข้ากัน อ่ะ พี่ม่อนลองชิมสิลูก อร่อยหรือยัง เอาช้อนมาคนก่อนก็ได้ลูก เอาช้อนมาคนก่อนนะ อ่ะ ทางนี้ลูก มาทางนี้ พี่ม่อนคนเอง น้องวิน แก้วน้องวินตัวนี้บ่ลูก
ครับ
ดีนะ อ่ะ ลองชิมสิลูก อ่ะ พี่ม่อนคนเสร็จหรือยัง ให้น้องต่อลูก พอแล้วเหรอลูก เดี๋ยวน้องวินยังไม่คนเลยลูก คนก่อน ให้มันเข้ากันก่อน อ๋อ เป็นยังไงลูก พี่ม่อนชิมหรือยัง พี่ม่อนชิมเลยลูก อร่อยไหม โอ้ อร่อย ดื่มเลยลูก ดื่มเลย
มีมะนาวอยู่จริงๆ
มันมีประโยชน์นะคะ มะนาวทำให้เป็นอะไรนะ มะนาว
มีวิตามินซีครับ
มีวิตามินซี มีวิตามินซีทำอะไรอีกลูก
แล้วก็
ไม่ทำให้เราไม่
ไม่ป่วย
นะคะ โอเคนะคะ อร่อยหรือยังครับ
อร่อยครับ
อร่อย อ้าว ดื่มได้เลยลูก นะคะ พี่น้อง กะการเฮ็ดน้ำกินในครัวเรือนเฮานะคะ พวกน้ำส้มน้ำหวานเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะคะ เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่ร่วมกันนะคะ โอเค ให้แม่ลองชิมลูก อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ค่ะ ต่อไปกะนะคะ ก็เป็นการเฮ็ดดีๆนะคะ เป็นการกินน้ำหวานง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆในครัวเรือนของเฮานะคะ คลิปนกนาพาแซ่บกะขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะคะ น้องวินน้องม่อนฝากช่องหน่อยลูก ฝากช่องแม่นกหน่อยนะครับ แม่ช่องแม่นกชื่ออะไรลูก
นกนาพาแซ่บ
พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย